สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาฟังเรื่องเล่าจากคำทำนายนะคะ นัดครั้งนี้ควรจะไปไหมนะคะ บางครั้งเราก็คิดแล้วคิดอีกนะคะ ว่าไม่ว่าจะนัดกับใครคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราควรที่จะไปดีไหมนะคะ ลองมาฟังเรื่องเล่าผ่านคำทำนายไพ่ยิปซีนะคะว่าการนัดครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะนัดกับใครคุยเรื่องอะไรนะคะ ควรที่จะไปไหมนะคะ เราอธิษฐานเลือกไพ่3ใบนะคะ ขอไพ่นำทาง แนะนำนะคะ เล่าเรื่องผ่านไพ่ยิปซีนะคะ หากเรามีการนัดนะคะ ไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไรนะคะ ควรที่จะไปดีไหมนะคะ เลือกไพ่มาแล้ว3ใบนะคะ ใบแรกนะคะ The Towers นะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยที่ไม่มีการวางแผนเนาะ ซึ่งถ้าสื่อถึงในเรื่องของการนัดพบนะคะ ถ้าเป็นไปได้ควรที่จะเลี่ยงนะคะ ไพ่อีกใบนะคะ Ace of Wands นะคะ สื่อว่าถ้ายิ่งเป็นการนัดออนไลน์แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีการวางแผนเตรียมการมามันจะเป็นผลดีนะคะ ส่วนอีกใบนะคะ Knight of Cups นะคะ แสดงว่าคนที่คุณนัดหมายหรือคนที่เขามาหาคุณนะคะ เขามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ ยิ่งเป็นการนัดเดทนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจง่ายๆนะคะ ซึ่งจากสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ การไปตามนัดครั้งนี้นะคะ ถ้าหากไม่มีการวางแผนนะคะ คุณอย่าเพิ่ง ไว้ใจง่ายๆเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากคุณไปนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เนาะ กระทันหัน บางทีอาจจะเกิดผลเสียกับตัวคุณเองนะคะ ยิ่งเป็นการนัดเดทออนไลน์นะคะ ความไว้ใจนะคะ ยิ่งยากที่จะ รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่มีการวางแผนเป็นไปได้ควรที่จะหลีกเลี่ยงในส่วนของการนัดครั้งนี้นะคะ ยิ่งเขามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ หรือบางทีเขาไม่ได้จริงจังกับเรานะคะ แต่ถ้าหากว่าเราตัดสินใจจะไปนะคะ ลองถามไพ่นะคะ ผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีนะคะว่า เราตัดสินใจจะไปนะคะ ผลและแนวโน้มมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ The Moon นะคะ มันสื่อถึงว่าพอหลังจากคุณตัดสินใจไปหรือคุณกลับมาแล้วนะคะ ความกังวลจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะคิดมากนะคะ บางทีนะคะ หลังจากกลับมามันก็จะมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ชัดเจน ที่มันยังค้างคานะคะ มันทำให้คุณรู้สึกถึงความกังวลนะคะ คิดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่ชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์ หรือบางทีอาจจะ ความไม่ชัดเจนในสิ่งที่คุณกำลังรอนะคะ ไพ่อีกใบนะคะ Knight of Swords นะคะ แต่ก็เหมือนว่า หลังจากที่คุณกลับมานะคะคุณต้องยอมรับยอมจำนนเนาะไม่ว่าจะเจอสภาพไหนมาก็แล้วแต่นะคะคุณต้องยอมรับสภาพนะคะแล้วก็รอเวลาให้มันผ่านไปนะคะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะไปนะคะขอไพ่เพิ่มอีกใบนะคะ ไพ่จะให้คำแนะนำนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะโอ้ Ten of Swords นะคะยิ่งเป็นการยืนยันนะคะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะถึงแม้จะเศร้าเสียใจนะคะแต่คุณก็ต้องยอมรับมันนะคะแล้วก็เชื่อว่ามันจะผ่านไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของ การตัดสินใจที่คุณคิดว่าตัดสินใจที่จะไปนะคะคุณต้องยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นความเสียใจหรือความผิดหวังนะคะแต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ขอไพ่เพิ่มสุดท้ายนะคะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ โอ้ ไพ่ที่ได้นะคะ Delusione นะคะซึ่งถือถึงว่า หลังจากที่กลับมานะคะมันจะรู้สึกว่าเป็นความผิดพลาดเป็นความเสียใจนะคะซึ่งเราต้องจมอยู่กับตรงนั้นนะคะบางทีไพ่